คยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ดึงดูดแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากเข้าหา อยากผูกมิตร อยากใกล้ชิด แต่สำหรับเราเองทั้งที่พยายามอย่างหนัก แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนยิ่งพยายามยิ่งห่างไกลจากสิ่งที่เราต้องการ ลองนึกถึงความรู้สึกนี้ดูนะครับ คุณอยู่ในงานสังสรรค์ที่คึกคื้นเสียงพูดคุยหัวเราะที่ก้องกังวานไปทั่ว ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน แต่คุณกลับยืนอยู่ตรงมุมห้อง รู้สึกเหมือนเป็นคนนอกวงที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ไม่มีใครชวนคุย ราวกับคุณเป็นแค่เงาที่ซ่อนอยู่ในความสว่าง แต่ถ้าเราลองจินตนาการใหม่ ครั้งนี้ พอคุณก้าวเข้าห้อง บรรยากาศกลับเปลี่ยนไป สายตาทุกคู่หันมาสนใจ รอยยิ้มอบอุ่นต้อนรับคุณจากทุกทิศทาง ผู้คนเริ่มเข้ามาทักทายอยากทำความรู้จัก โดยที่คุณยังไม่ได้ทันเอ่ยปากพูดอะไร คุณอยากมีช่วงเวลาแบบนี้ในชีวิตจริงใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนี้คือพลังของเสน่ห์ดึงดูด ที่ทำให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของดวงชะตาหรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาขึ้นมาได้ รู้ไหมครับ มีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยมาก นั่นคือหลายคนมักคิดว่าเสน่ห์คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ต้องหล่อต้องสวย จึงจะมีคนอยากอยู่ด้วย แต่ความจริงแล้วเสน่ห์ที่แท้มันลึกยิ่งกว่านั้นนะครับ ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกอยากอยู่ใกล้ที่สุดในชีวิตดูครับ คุณชอบพวกเขาด้วยเหตุผลอะไร มันเป็นเพราะหน้าตาจริงๆหรอ หรือเป็นเพราะที่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ คุณรู้สึกสบายใจ อบอุ่น และได้รับพลังงานดีๆกลับมา นี่แหละครับ คือจุดที่หลายคนพลาด พวกเขาพยายามสร้างเสน่ห์ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง บางคนคิดว่าต้องพูดให้เยอะ ต้องแสดงตัวให้เด่นจนเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ดันไม่ได้ไปตามต้องการ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำให้คนเห็น แต่มันเริ่มจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราต่างหากล่ะครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในนั้นอาจจะฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ผมอยากบอกว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกครับ เพราะทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และผมเชื่อสุดใจว่าคุณก็มีความสามารถเช่นนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 5 เคล็ดลับสำคัญ ที่จะช่วยคุณปลดปล่อยเสน่ห์ในแบบของคุณ เปลี่ยนจากคนที่ใครๆก็มองข้าม ให้กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ และอยากทำความรู้จัก เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เข้าใจกันแล้วว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก หรือการพยายามเรียกร้องความสนใจแบบผิดๆ ตอนนี้ผมอยากชวนทุกคนมารู้จักกับเคล็ดลับสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยสร้างเสน่ห์ดึงดูดและมัดใจได้อย่างอยู่หมัด นั่นก็คือการสร้างพลังจากตัวตนที่แท้จริงของคุณเองครับ พลังในตัวเองที่ผมกำลังพูดถึงนี้ไม่ใช่การพูดเก่งที่สุดในห้อง หรือต้องทำตัวให้โดดเด่นกว่าใครนะครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ที่จะสะท้อนออกมาเองตามธรรมชาติผ่านหน้าตา สีหน้า ท่าทางและน้ำเสียง ลองนึกถึงคนที่คุณเคยพบเจอในชีวิตดูสิครับ คนที่แค่อยู่ใกล้และทำให้คุณรู้สึกสบายใจ พวกเขาอาจไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุดในห้อง แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้เราฟังเขาพูด และรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในตัวเขาโดยธรรมชาติ เนี่ยแหละครับ คือพลังที่แท้จริงที่ผมกำลังพูดถึง พลังแบบนี้ไม่ต้องการการโอ้อวดนะครับ มันเป็นพลังที่สงบนิ่ง ไม่ต้องการคำชม หรือการยืนยันจากคนรอบข้าง คนที่มีพลังแบบนี้แค่ยืนอยู่เฉยๆ คนอื่นก็รู้สึกได้ถึงความมั่นใจและมั่นคงในตัวเขา และนี่เองที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ เพราะคนที่มีพลังแบบนี้ไม่ต้องวิ่งตามหาการยอมรับจากใคร พวกเขารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าในแบบที่เป็น และความรู้สึกนี้จะส่งต่อไปถึงคนรอบข้างโดยอัตโนมัติ คุณเคยสังเกตไหมครับ บางคนแค่เดินเข้ามาในห้อง ทุกคนก็หันไปมองโดยธรรมชาติ บางคนไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เราก็อยากฟังเขา นั่นแหละครับ คือผลลัพธ์ของการมีพลังในตัวเองที่แท้จริง ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าจะเริ่มต้นยังไง ผมอยากชวนคุณมาเริ่มต้นที่สิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวันที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองและเพิ่มพลังในตัวคุณได้อย่างน่าทึ่งนะครับ เริ่มจากกระจกบานแรกที่คุณส่องในทุกๆเช้า แทนที่จะมองผ่านๆ ลองใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างพลังให้ตัวเอง ทุกเช้า หลังล้างหน้ามองตัวเองในกระจก แล้วพูดกับตัวเองด้วยความเชื่อมั่นว่า ฉันคือคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต วันนี้ฉันจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แม้จะเป็นเรื่องเล็กก็ตามคำพูดพวกนี้ไม่ใช่คำพูดสวยหรูนะครับ แต่ทุกครั้งที่คุณมองตัวเองในกระจก และพูดแบบนี้ มันคือการส่งสัญญาณถึงจิตใต้สำนึกว่า คุณมีพลังและพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น อีกวิธีที่ง่ายๆครับก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือของเราให้เป็นประโยชน์ ลองเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นตัวเตือนพลังของคุณ ใส่ข้อความที่คุณอยากได้ยินจากตัวเองในทุกวัน เช่น ฉันกำลังก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือทุกความพยายามของฉันมีคุณค่า ให้มันเป็นสิ่งแรกที่คุณเห็นทุกครั้งที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และลองตั้งเสียงเตือนเล็กๆในแต่ละวันดูครับ สมมุติตอนบ่าย3 โมงอาจจะเป็นข้อความที่คุณอัดเสียงไว้ว่าหยุดพักสักนิด แล้วบอกตัวเองว่าวันนี้คุณทำได้ดีแค่ไหนแล้ว เชื่อไหมครับ สิ่งเล็กๆ แบบนี้จะช่วยเติมเต็มพลังให้คุณได้อย่างน่าประหลาดใจ อีกวิธีที่ช่วยเพิ่มพลังให้ตัวเองได้ดีเลยนะครับคือการแบ่งปันพลังบวกให้กับคนอื่น คุณเคยสังเกตความรู้สึกของตัวเองไหมครับ เวลาที่ได้รับคำชมจากใคร มันดีใช่ไหมฮะ ลองเปลี่ยนมาเป็นคนให้บ้าง ชื่นชมเพื่อนร่วมงานในสิ่งที่เขาทำได้ดี หรือพูดให้กำลังใจคนในครอบครัว แค่คำง่ายๆว่า ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ ขอบคุณที่ทำให้วันนี้ของฉันดีขึ้นมากๆเลย เชื่อไหมครับ การให้พลังงานดีๆกับคนอื่น ไม่เพียงทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แต่ยังทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงพลังพิเศษในตัวคุณ อีกเทคนิคง่ายๆที่ผมอยากแนะนำก็คือ การมีสิ่งเตือนใจติดตัว ลองหาสิ่งของเล็กๆ ที่มีความหมายกับคุณ อาจจะเป็นก้อนหินที่เขียนว่าฉันเชื่อมั่นในตัวเอง หรือกำไลข้อมือที่สลักคำว่าก้าวไปข้างหน้า ทุกครั้งที่ได้เห็นหรือสัมผัสมัน จะเป็นเหมือนตัวเตือนใจว่าคุณมีพลังและศักยภาพที่จะสร้างสิ่งดีๆในชีวิต และก่อนจบวันในแต่ละคืน ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งนี้ดูนะครับ แค่ใช้เวลา 5 นาทีในที่เงียบๆ นั่งทบทวนความสำเร็จของวันนี้ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ แค่ตื่นให้ตรงเวลา หรือการยิ้มทักทายเพื่อนใหม่ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆที่น่าภาคภูมิใจแล้ว ปิดท้ายวันด้วยการบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว และพรุ่งนี้ฉันจะทำได้ดียิ่งกว่านี้ เชื่อเถอะครับ คุณจะรู้สึกถึงพลังที่พร้อมจะเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส สิ่งที่ผมอยากย้ำไว้ก็คือ พลังในตัวเองไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกแบบเกินจริง แต่มันจะสื่อออกมาเองผ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่นการสบสายตาอย่างมั่นใจตอนคุยกับใคร การเลือกใช้คำพูดที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น หรือแม้แต่รอยยิ้มจริงใจที่ให้กับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวคุณโดยไม่ต้องฝืนทำอะไรมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สำคัญ คุณต้องสร้างความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าคนอื่น หรือการเจอคนใหม่ๆ แค่ตั้งสติสักนิด หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วแสดงตัวด้วยท่าทางที่มั่นคง เท่านี้ก็เปลี่ยนมุมมองคนอื่นที่มีต่อคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วครับ เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องท่าทางที่มั่นคงและการตั้งสติใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยคนรอบข้างรับรู้ถึงพลังในตัวคุณได้จริงๆ แต่ถ้าอยากมัดใจคนให้อยู่หมัด ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญมาก นั่นก็คือการสร้างเสน่ห์ด้วยความลึกลับแบบคาดเดาไม่ได้ คุณเคยสังเกตไหมครับ บางคนไม่จำเป็นต้องพูดมาก ไม่ต้องทำอะไรเกินตัว แต่กลับมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เราอยากฟัง อยากรู้จักเขามากขึ้น นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้จักการเปิดเผยตัวตนในจังหวะที่พอเหมาะ ความลึกลับที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจนดูไม่เป็นมิตรนะครับ แต่คือการรู้จักเลือกว่าจะเปิดเผยอะไร เมื่อไหร่ และแค่ไหน เหมือนกับการเปิดหน้าต่างให้เห็นวิวแค่ครึ่งเดียว คนที่มองเข้ามาก็จะอดสงสัยไม่ได้ว่าอีกครึ่งที่เหลือมันเป็นยังไง เหมือนกับตัวอย่างหนังดีๆครับที่ไม่ได้เล่าทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่เลือกฉายเฉพาะฉากที่กระตุ้นความอยากรู้ทำให้เราอดใจไม่ไหว ต้องไปดูหนังต่อในโรง เพราะธรรมชาติของคนเรานั้น ยิ่งมีความลึกลับ ยิ่งดึงดูดใจ การพูดคุยก็เช่นกันครับ ถ้าคุณรู้จักปล่อยให้มีความน่าค้นหา คนฟังจะไม่แค่อยากฟังคุณต่อ แต่จะอยากทำความรู้จักคุณให้มากขึ้นด้วย ความจริงแล้ว สมองเรานั้นถูกสร้างมาให้ชอบความท้าทายครับ เวลาเจอปริศนาหรือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ สมองจะถูกกระตุ้นให้อยากหาคำตอบให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่คุณสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แทนที่จะรีบเล่าทุกอย่างออกมาจนหมด ลองปล่อยให้คนฟังได้คิดตามบ้าง เหมือนตอนที่คุณอ่านหนังสือที่มีจุดพลิกผัน หรือดูหนังที่เต็มไปด้วยปริศนา มันจะจับความสนใจของเราไว้ได้จนจบ เพราะกระตุ้นให้เราอยากรู้เรื่องราวจนจบยังไงล่ะครับ ลองนึกถึงคนในชีวิตจริงดูนะครับ เคยเจอคนที่ดูมีอะไรลึกลับน่าค้นหาบ้างไหมครับ คนที่ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาต้องมีเรื่องราวน่าสนใจแน่ๆ หรือน่าจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่ทำให้เราอยากรู้จักพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่คุณเดินเข้าร้านหนังสือ แล้วเจอปกนิตยสารน่าดึงดูดตา บางที ปกอาจมีแค่เงาดำๆของตัวละคร หรือภาพที่ดูไม่ครบสมบูรณ์ แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องหยิบมันขึ้นมาดู อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร หรืออย่างเพื่อนบางคนที่ไม่เคยเล่าชีวิตของตัวเองทั้งหมดในคราวเดียว แต่ค่อยเล่าทีละนิดพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า แล้วยังมีอะไรที่เขายังไม่ได้เล่าอีกนะ เนี่ยแหละครับที่ทำให้เราอยากติดตามเรื่องราวของเขาต่อ การสร้างความน่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องที่เล่านะครับ แต่อยู่ที่วิธีการเล่าด้วย บางทีแค่การหยุดนิดนึงตอนพูดถึงจุดสำคัญ หรือเว้นช่วงคนฟังได้คิดตาม ก็ช่วยสร้างความน่าติดตามได้แล้ว และเมื่อคุณเข้าใจวิธีเล่าเรื่องให้น่าสนใจแล้ว ต่อไปผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องสำคัญที่ไม่แพ้กัน นั่นคือการสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบ เพราะไม่ว่าคุณจะเล่าเรื่องได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าการเจอกันครั้งแรกไม่ประทับใจ โอกาสที่คนจะเปิดใจฟังคุณต่อก็น้อยลงไปมาก มีอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แค่ 7 วินาทีแรกที่เราเจอใครสักคน มันคือช่วงเวลาทองที่สำคัญที่สุด เพราะคนเราจะตัดสินกันโดยอัตโนมัติในช่วงเวลาสั้นๆ และสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือรู้สึก จะกลายเป็นความประทับใจแรกที่ติดตาติดใจไปอีกนาน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกรายละเอียดถึงสำคัญนัก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว พลังงานที่เราส่งออกไป หรือแม้แต่ท่าทางเล็กๆน้อยๆทั้งหมดคือกุญแจที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้เราตั้งแต่แรกเห็น ความประทับใจแรกพบไม่ใช่เรื่องของดวงนะครับ มันคือเรื่องของจิตวิทยาและการส่งพลังงาน ที่ถูกต้องออกไปในช่วงเวลาสั้นๆ ที่คนเริ่มจดจำเรา ลองจินตนาการดูนะครับ คุณเดินเข้าไปในงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า ทุกคนหันมามองคุณแค่แวบเดียว และใน 7 วินาทีแรกนั้น สมองของพวกเขากำลังประมวลผลทุกอย่างที่เห็น ตั้งแต่การแต่งตัวที่ดูสะอาดเรียบร้อยเหมาะสม ท่าทางการเดินที่บอกถึงความมั่นใจ ไปจนถึงบุคลิกที่น่าพูดคุย ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าคนในงานจะเปิดใจรับคุณหรือเลือกที่จะมองข้ามคุณ แต่มีวิธีง่าย ๆ ที่จะเลือกให้คุณสร้างความประทับใจได้ทันทีครับ แค่ยืนตัวตรง เปิดไหล่ให้สง่า มีรอยยิ้มที่จริงใจ และกล้าที่จะสบสายตาผู้อื่นอย่างมั่นใจ แค่นี้ก็ช่วยคุณเริ่มต้นได้อย่างราบรื่น และยังแสดงออกถึงความเป็นมิตรและพลังงานดีๆที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันทีเลย หลังจากที่คุณสร้างความประทับใจด้วยท่าทางที่มั่นใจแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคำพูดแรกที่คุณเลือกใช้ครับ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของบทสนทนา และช่วยสร้างความรู้สึกผูกพันได้ตั้งแต่เริ่มต้น ลองเริ่มต้นด้วยประโยคง่ายๆที่ชวนคุณคุยต่อ เช่น สวัสดีครับ ผมชื่อ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับ คุณคิดยังไงบ้าง คำพูดแบบนี้นอกจากจะแนะนำตัวคุณแล้ว ยังเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น ทำให้คุณได้เข้าใจมุมมองของเขามากขึ้น หรือถ้าอยู่ในงานเลี้ยง คุณอาจเริ่มต้นด้วย อาหารที่นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ คุณมีเมนูที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ คำถามแบบนี้ช่วยสร้างบรรยากาศเป็นกันเอง และทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจที่จะคุยต่อ มีเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้บทสนทนาคุณน่าจดจำด้วยนะครับ 1. พูดเป็นธรรมชาติและจริงใจ ไม่ต้องใช้คำซับซ้อนหรือเป็นทางการเกินไป เพราะความเป็นธรรมชาตินี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าถึงได้ง่าย 2. ลองพูดเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดรอบตัว อย่างในงานเลี้ยง คุณอาจจะพูดว่าเพลงในงานนี้เพราะดีนะครับ คุณชอบเพลงแนวนี้บ้างไหม การพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจะช่วยบทสนทนาไหลลื่นขึ้น 3. แสดงความสนใจในตัวคู่สนทนาจริงๆ ถ้าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขามาบ้าง ลองพูดประมาณว่า ผมได้ยินมาว่าคุณทำงานด้าน อยากรู้จังเลยว่าคุณเริ่มต้นยังไง คำพูดแบบนี้ไม่เพียงช่วยสร้างบทสนทนาที่มีความหมาย แต่ยังทำให้เขารู้สึกว่าคุณสนใจเขาจริงๆ และยังมีอีกเทคนิคที่น่าสนใจมากครับ ในการสร้างความเชื่อมโยง นั่นคือการใช้จิตวิทยาสะท้อนพฤติกรรม หรือเรียกว่า mirroring mirroring หรือการสะท้อนพฤติกรรมนี้ คือการปรับท่าทางน้ำเสียงหรือภาษากาย ให้สอดคล้องกับคู่สนทนาอย่างเป็นธรรมชาติครับ เช่น เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ เราก็ปรับโทนเสียงให้นุ่มนวลตาม หรือถ้าเขาเอนตัวมาข้างหน้าเวลาคุยกับเรา เราก็เอนตัวเข้าไปใกล้ๆบ้าง วิธีนี้ช่วยให้คุณและคู่สนทนารู้สึกเหมือนอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันทำให้เขาไว้ใจและรู้สึกสบายใจที่จะคุยกับคุณมากขึ้น หลังจากที่เราคุยกันเรื่องการสร้างความเชื่อมโยงผ่านจิตวิทยาและการสะท้อนพฤติกรรมไปแล้ว ต่อไปผมอยากชวนคุณมาดูอีกแง่มุมหนึ่งของเสน่ห์ที่แท้จริง นั่นคือการกล้าจะแสดงตัวตนและคุณค่าที่แท้จริงคุณออกมา เพราะเสน่ห์ที่จะดึงดูดใจคนได้จริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่การพูดให้สวยหรูหรือการพยายามทำตัว perfect แต่อยู่ที่การกล้าเป็นตัวเองในแบบที่น่าสนใจ ซึ่งไม่เพียงช่วยดึงดูดคนรอบข้าง แต่ยังทำให้พวกเขาอยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงคุณมากขึ้นด้วย ก่อนที่จะเริ่มสร้างเสน่ห์ในแบบของตัวเอง เราต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อนนะครับ ลองถามง่ายๆว่าเราคือใคร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสำคัญที่สุดในชีวิต เราอยากให้คนจดจำเราในแบบไหน คำถามพวกนี้เนี่ยอาจจะดูธรรมดา แต่คำตอบจะช่วยคุณค้นพบแก่นแท้ของตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจว่าตัวเองเป็นใคร คุณก็จะกล้าแสดงตัวตนออกมาได้อย่างมั่นใจ และดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ ลองนึกถึงคนที่คุณประทับใจดูนะครับ พวกเขาไม่ได้พยายามเป็นเหมือนใคร แต่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ไม่เหมือนใคร มีความมั่นใจในสิ่งที่เชื่อ และกล้าจะแสดงออกมา คุณก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกันครับ แค่เริ่มจากการทำความรู้จักและเข้าใจตัวเองให้ดีก่อน เมื่อคุณเข้าใจตัวเองดีแล้ว การพูดให้สะท้อนความเป็นตัวคุณจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ คำพูดที่มาจากใจจริงและประสบการณ์ตรง จะทำให้คนฟังรู้สึกถึงความเป็นตัวคุณได้อย่างชัดเจน แทนที่จะพูดแค่ว่า ผมเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ แต่เปลี่ยนเป็นลองเล่าเรื่องจริงที่แสดงเห็นตัวตนของคุณดีกว่าไหม เช่น ผมเคยเจอจุดที่ท้อแท้ที่สุดในชีวิตเลยครับ ตอนนั้นคิดว่าไม่มีทางออกแล้ว แต่ผมตัดสินใจลองสู้ดูอีกครั้ง มันทำให้ผมเข้าใจว่าการไม่ยอมแพ้นี่แหละที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา สิ่งที่พูดมาจากประสบการณ์จริงแบบนี้ ไม่เพียงทำให้คนฟังเข้าใจตัวคุณได้มากขึ้น แต่ยังสร้างความรู้สึกผูกพันระหว่างคุณกับพวกเขาอีกด้วย และสุดท้ายครับ การเล่าเรื่องราวเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสะท้อนตัวตนและคุณค่าของคุณ เพราะเรื่องเล่ามีพลังการดึงดูด และสร้างความสัมพันธ์ที่คำพูดธรรมดาทำไม่ได้ ลองนึกถึงเรื่องราวในชีวิตคุณที่แสดงถึงสิ่งที่คุณเชื่อ อาจเป็นตอนที่คุณเจอความท้าทายและผ่านมันมาได้ หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ ที่คุณเคยช่วยใครสักคนแล้วมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไป อย่างเช่น ครั้งหนึ่งผมเคยพลาดโปรเจกต์สำคัญไปครับ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนั้น กลับกลายเป็นก้าวสำคัญที่นำผมไปสู่ความสำเร็จในวันนี้ หรือวันนี้ผมเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อยๆ ผมตัดสินใจช่วยเขาไปโดยไม่หวังอะไรตอบแทน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือบทเรียนล้ำค่าที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยครับ การเล่าแบบนี้ไม่เพียงแค่ทำให้คนฟังรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น แต่ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจและทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดมีตัวตนและน่าจดจำ หลังจากที่เราคุยกันถึงเรื่องการแสดงตัวตนและการสร้างแรงบันดาลใจผ่านคำพูดไปแล้ว วันนี้ผมอยากพาคุณไปรู้จักกับหัวใจสำคัญของเสน่ห์ที่ยั่งยืน นั่นคือการช่วยยกระดับคนรอบข้างให้พวกเขาได้เปล่งประกายในแบบของคุณ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนที่เรารักและชื่นชมที่สุดมักเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่แค่ท่าทางเล็กๆ น้อยๆของพวกเขา ทุกอย่างส่งผลต่อความมั่นใจและแรงผลักดันในตัวเราอย่างน่าอัศจรรย์เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของเสน่ห์ที่แท้จริงที่ไม่ได้อยู่แค่ในตัวเรา แต่อยู่ที่การช่วยเหลือให้คนรอบข้างมองเห็นคุณค่าในตัวเองได้ การยกระดับที่ผมพูดถึงนี้ไม่ใช่แค่การชมเชยทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นการส่งต่อพลังใจให้คนอื่นในแบบที่ทำให้พวกเขาเห็นคุณค่าและเชื่อมั่นในตัวเอง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณสามารถทำให้ใครสักคนรู้สึกว่าพวกเขาเก่งในฉบับของตัวเองได้ สิ่งที่พวกเขาทำมีความหมาย และตัวตนของเขานั้นน่าชื่นชม มันไม่เพียงแต่จะเพิ่มพลังให้พวกเขาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนกลับมาสร้างความประทับใจให้กับตัวคุณเองอีกด้วย บางทีเราอาจไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าคำพูดที่เราเลือกใช้นั้นมันมีพลังมากแค่ไหน บางทีแค่คำชมง่ายๆไม่กี่คำอาจเปลี่ยนทั้งวันของใครบางคน หรือแม้แต่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเขาไปตลอดกาลเลยก็ได้คำพูดที่ทรงพลังไม่ใช่แค่การชมให้คนฟังรู้สึกดีนะครับ แต่มันในการสะท้อนว่าเราใส่ใจและยอมรับในสิ่งที่เขาทำจริงๆ ลองเปลี่ยนคำพูดธรรมดาๆให้มีความหมายและลึกซึ้งดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือกุญแจสำคัญที่ช่วยคุณสร้างเสน่ห์ดึงดูด มัดใจคนรอบข้างได้อย่างอยู่หมัด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณไม่ได้อยู่ที่การพยายามเป็นคนอื่น แต่อยู่ที่การกล้าเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดของตัวเราเอง และการทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขามีความหมายในชีวิตนั่นเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ได้ฟังในวันนี้ และอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด เป็นที่รักของคนรอบข้าง อย่าลืมกดติดตาม The Perfect Life ไว้นะครับ เพราะชีวิตของคุณสามารถดีขึ้นได้ในทุกวัน เรามีคลิปใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ทักษะ เติมเต็มพลัง และปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณออกมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจูน The Perfect Life ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะได้สร้างเสน่ห์ดึงดูดในแบบที่เป็นตัวคุณเอง เพราะชีวิตเปลี่ยนได้เมื่อคุณลงมือเปลี่ยนมัน สวัสดีครับ